ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราก็มากันที่ Magic Mountain นะครับ มากินอาหารเช้ากินกาแฟกินขนมนะครับ ดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เป็นทะเลหมอกที่ เห็นวิวของอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปจนหนำใจเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่พักกันนะครับ
นี่นะคะประมาณแปดโมงนะคะหมอกก็จะหายหมดแล้วคือขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะแต่ที่เนี่ยช่วงนี้ไม่ได้ชื้นมากหมอกก็เลยไม่ได้เยอะมากนะคะแปดโมงก็เกลี้ยงแล้วและเดี๋ยวเราจะออกเดินทางต่อค่ะขับรถกลับไปเที่ยวปัวแล้วก็ขึ้นไปนอนที่สปันในวันนี้กันนะคะ ระหว่างทางเราแวะอุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกินนะคะซึ่งข้างในจะมีน้ำตกมีลำธารนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดูกันอ๋อแล้วเจ้าหน้าที่บอกมีฟอสซิลด้วยค่ะ
อุทยานแห่งชาติที่นี่นะครับ ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติมากนะครับ ยังไม่มีการทำทางเดิน ก็ทางก็อาจจะค่อนข้างลื่นนะครับ พิธีกรเราลื่นไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งครั้ง
ถึงแล้วค่ะจุดเริ่มต้น ของการเดินขึ้นน้ำตกผาทานนะคะซึ่งช่วงนี้น้ำแรงมากเจ้าหน้าที่บอกนะคะถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยสวยแน่นอน นี่น้ำตกมันไหลลงมาจากบนเขานะคะน้ำใสไหลเย็น ซึ่งพื้นลื่นมากนะคะเราจะไม่เดินขึ้นนะคะ เรากลัวอันตราย
ก็เมื่อกี้ก็ขึ้นไปแล้วนะครับ น้ำตกถึงฐานที่หนึ่งเท่านั้น แล้วเราก็เดินลงมา ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็ดูเป็นธรรมชาติมากค่อนข้างดิบนะครับ แล้วก็ดีใจมากจริงๆที่พิธีกรของเราไม่ได้ขึ้นไปเพราะถ้าพิธีกรเราขึ้นไปไม่รู้จะลงมาได้หรือเปล่าเพราะว่าทางค่อนข้างเดินยากนะมันแบบธรรมชาติจริง ๆ แล้วก็ค่อนข้างลื่นนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ ระหว่างทางเราก็แวะถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีจุดที่เราสามารถแวะจอดรถถ่ายรูปกันได้นะครับ ตอนนี้ก็ขับมาหามื้อกลางวันกินกันที่ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำโฮมสเตย์นะครับ ก็มาทานอาหารกลางวันกันที่นี่นะครับ วันนี้เราสั่งเมนูมากมายหลายอย่างมากเลยนะครับ
เออพิซซ่าเห็ดเนี่ยขอแนะนำเลยเราสั่งมาเยอะมากแต่พิซซ่าเห็ดคือที่สุดแล้วก็วิวก็คือดูดีสวยงามนะคะแล้วก็
ให้รีบไป
ให้รีบไปด้วยเพราะว่าเราไป สิบเอ็ดโมงครึ่งคือคิวเริ่มยาวแล้วค่ะต้องต่อคิวกันนะคะ ค่ะและนี่ค่ะกาแฟไทลื้อ ซึ่งที่นี่นะคะเหมือนใครมาปัวก็ต้องแวะมาข้างในนะคะจะมีวิวแล้วก็ที่ชิลๆให้เรานั่งดื่มเครื่องดื่มด้วยค่ะ แล้วก็มีพวกผ้าพื้นเมืองขายด้วยนะคะ เข้าไปดู
ต่อจากร้านกาแฟนะครับ แล้วก็มาที่ร้านขนมนะครับ วันนี้เราจะมาชิมช็อกโกแลตกันนะครับ
ค่ะเราก็มาแวะทานโกโก้ที่ cocoa valley นะคะ ซึ่งอยู่ที่ปัวเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเมนูเกี่ยวกับช็อกโกแลตให้เลือกมากมาย วันนี้เราสั่ง signature มาสามเมนูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เมนูที่หนึ่งนะครับ เมนูที่สอง แล้วก็เมนูที่สามนะครับ ที่เป็น signature ของทางร้าน รสชาติดีนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบหวานเนี่ยก็อาจจะต้องบอกเขานิดนึงนะครับว่าให้ลดหวานให้หน่อย หลังจากทานขนมเสร็จนะครับ เราก็ขับรถกันต่อเลยครับ
ระหว่างทางนะคะที่เราวิ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะคะ เราตรงนี้นะคะเราก็จะเป็นจุดชมต้นชมพูภูคานะคะ ซึ่งจะบานเต็มที่ทั้งต้นเนี่ยช่วงเดือนธันวาคม ใบจะร่วงหมดแล้วก็จะมีแต่ดอกสีชมพูสวยมากนะคะ แต่วันนี้เรามาเห็นแค่ตุ่มดอกนะคะ เป็นช่อๆอยู่ยังไม่บานค่ะ แล้วก็มีศาลให้ไหว้ด้วยนี่ค่ะเรามาจอดตรงจุดชมทิวทัศน์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะคะ ซึ่งความหมายของ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า คือระดับความสูงจากน้ำทะเลค่ะ เป็นรูปทิวเขานะคะ คนแวะเยอะมากมีห้องนงห้องน้ำด้วย
ระหว่างขับไปที่พักนะครับ เราก็พบกับร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ โดยบังเอิญนะ
เออเราได้แวะมาชิมกาแฟนะคะที่ Slow bar coffee ซึ่งอยากจะแนะนำนะคะ ทุกคนที่มาที่สปันนะคะ อยากให้มาแวะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งดริปร้อน ดริปเย็น แล้วก็มีเป็นค็อกเทลอะค่ะ ก็คือพวกเอ่อกาแฟที่ผสมพวกไซรัปน้ำผลไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ นึกว่าเปิดแอร์ไม่ใช่ค่ะ ลมเย็นที่นี่อากาศเย็นทั้งปีด้วยดู อย่าลืมแวะมานะคะ หัวยุ่งแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เลยมาจากร้านกาแฟนะคะ เราก็ข้ามสะพานมาแวะถ่ายรูปตรงจุดชมวิวตรงสะพานนะคะ เวลาจอดก็ไปจอดตรงริมๆเนาะ เราจะได้มีพื้นที่ถ่ายรูปด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้น้ำแรงมากแต่วิวดีมากเลย อากาศก็ดีค่ะ ถึงแล้วค่ะ สายหมอกบอกฮักนะคะ ที่พักของเราและพนักงานต้อนรับหมาน้อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินกันนี่นะคะเราดำเนินการเช็คอินเรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่นี่ระบบเช็คอินจะเอ่อใช้ให้ข้อมูลผ่านไลน์นะคะ เราจะได้ดูรายละเอียดได้หมด และนี่คือทางขึ้น ที่นี่เนี่ยเขาแนะนำเลยว่าคนที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่าไม่ควรมา แต่เราแหละอายุยังน้อย เพราะฉะนั้นเราไปได้แน่นอน เราได้ห้องชมดาว วันนี้โชคดีมากห้องหลุดเราเลยย้ายห้องค่ะ อัปเกรดตัวเองไปละ
ที่พักนะครับจะอยู่บนสุดเลย อันนี้ใช้โดรนถ่ายมาจากด้านบนนะครับ ว่าต้องเดินซิกแซกซิกแซกขึ้นไปด้านบนนะครับ บรรยากาศตอนช่วงเย็นๆก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ อากาศเย็นสบาย ชื้นๆเล็กน้อย อันนี้เป็นวิวจากที่ระเบียงของห้องพักของเรานะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าห้องพักหน้าตาเป็นยังไง ห้องพักจริงๆเป็นห้องพักสองคนนะครับ แต่มากันสามคนก็เลยมีเตียงเสริมอีกหนึ่งเตียงก็ค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะครับ
นี่นะคะวิวจากห้องพักของเรานะคะ มองไปเห็น แม่น้ำจากน้ำตกสปันนะคะ แล้วก็มีวิวทุ่งนาด้วย ซึ่งที่พักแล้วก็เป็นลักษณะกระโจมแบบมีระเบียงนะคะ บรรยากาศดีมาก ลงมาจากที่พักของเรานะคะ เราก็จะแวะมาดูสะพานแขวน แต่ทางผ่านของเราก็เจอคันนาสวยงามนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะเข้าไปถ่ายรูปก่อนนี่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปก่อน เวลามานะคะ เดินเฉพาะคันนานะคะ อย่าลงไปในนานะคะ สวยมาก
ช่วงตอนเย็นๆนะครับ อากาศดีเหมาะกับการลงมาถ่ายรูปรับโอโซนอากาศบริสุทธิ์นะครับ หลังจากที่เดินเล่นถ่ายรูปตรงที่ทุ่งนาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปจุดต่อไปกัน
นี่คือสะพานไม้โบราณของหมู่บ้านนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าไม้ผุแล้ว พี่ที่นี่นะคะ แนะนำว่าถ้าเวลาเดินให้เหยียบตรงสลิงตรงกลางเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงเลือกไม่เดินจ้ะ
แล้วเราก็กลับมาที่พักนะครับ เราได้สั่งอาหารเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
กินข้าวเสร็จเราก็เลยจะกินหวาน ซึ่งลุงม้าบังเอิญเดินไปเจอว่าเขามีเค้กโฮมเมดด้วย เค้กเผือกและเค้กส้มจ้า
กินเสร็จก็เข้านอนพักผ่อนเดี๋ยวตื่นเช้ามาดูหมอกกันครับ
สวัสดีตอนเช้านะคะ นี่ก็คือเวลาตีห้าครึ่งเท่านั้นนะคะ ซึ่ง หมอกมาถึงหน้าที่พักเราเลยนะคะ คือเมื่อคืนมีฝนตกมานิดนึง และช่วงนี้อากาศก็เย็นอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยได้หมอกมาเสริมบรรยากาศที่พักที่นี่ของเรานะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหลด้วยดีมากเลย และนี่ก็คือมุมจากระเบียงของห้องพักของเรานะคะ เราพักห้องชื่อว่าชมดาวนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่อยู่ริมแล้วก็เห็นมีวิวมุมสูงด้วยนะคะ ทำไมแมวถึงมานั่งตักอะคะ
จะรู้ไหม กูไม่ชอบแมว
ก็มึงเล่นกับเขาอะ
ออกไป ตรงระเบียงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปของที่พักที่นี่เลยนะครับ
อาหารเช้าของเรามาแล้วนะคะ ซึ่งเนื่องจากว่าห้องพักเราเป็นแบบมีระเบียงก็เลยเสิร์ฟอาหารเช้าที่ห้องพักได้ วันนี้เราได้ข้าวต้มหมูเซตขนมปังไข่ดาวนะคะ แล้วก็ยังมีสลัดกับผลไม้ด้วย และที่สำคัญเซตกาแฟดริปค่ะ ที่นี่นะคะจะจัดเซตให้เราเพื่อให้เราสามารถดริปกาแฟได้ด้วยตนเองค่ะ
จริงๆ ถ้าใครไม่อยากจะสั่งกาแฟดริปนะครับ ก็สามารถเป็นกาแฟสดได้นะครับ เขาก็มีให้เลือกนะครับ แต่วันนี้เราเลือกแบบดริปกาแฟเองนะครับ ถ้าอยากได้รูปก็นั่งตากแดดริมระเบียง แต่ถ้าอยากกินสบายก็หลบเข้ามาหน่อยหลบแดดก็จะกินชิลๆสบายๆ
เราก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบบรรยากาศภูเขาดูหมอกตอนเช้าๆ แนะนำนะคะ สายหมอกบอกฮัก เดี๋ยวจากนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกสปัน แล้วก็เที่ยวในตัวหมู่บ้านสปัน ก่อนที่จะกลับไปที่บ่อเกลือ แล้วก็ตัวเมืองน่านค่ะ ไปก่อนนะคะ
ออกจากที่พักนะครับ แล้วก็มาบริเวณน้ำตกที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็ตรงส่วนนี้มันเดินค่อนข้างง่ายกว่าน้ำตกก่อนหน้านี้ที่เราไปมานะครับ ทางเนี่ยจะเดินค่อนข้างสะดวกมีบันไดมีสะพานเรียบร้อยเลยนะครับ ออกจากจุดน้ำตกมาแล้วก็มาแวะกินอาหารเช้าที่ร้านครูพึ่งนะครับ ก็เป็นอาหารแบบง่ายๆนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดอะไรพวกนี้ แต่ว่าวิวก็สวยงามดีนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางกันไปที่บ่อเกลือนะครับ
นี่ เกลือสำหรับทำกับข้าว ซึ่งที่นี่คือต้มเกลือกันเอง แต่ว่าช่วงนี้เขางดต้ม เพราะว่าเป็นช่วงเข้าพรรษา จะกลับมาต้มอีกทีคือต้องรอออกพรรษาก่อน จากบ่อเกลือโบราณนะคะ เราขับเลยมาเรื่อยๆที่ท้ายหมู่บ้านนะคะ ก็คือเลยป้ายทางออกไปอีก เราก็จะมีบริเวณทุ่งนาที่สามารถให้เดินเข้ามาถ่ายรูปได้นะคะ
ตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณทุ่งนากว้างนะครับ เหมาะกับการมาถ่ายรูป แต่อยากจะบอกว่าอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะครับ แดดร้อนมากๆเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ได้เย็นสบายนะครับ ร้อนสุดๆเลย เป็นเวลาแบบกลางวันแล้ว เรากำลังเดินทางกลับน่านนะครับ ซึ่งทางกลับเราเนี่ยค่อนข้างจะมีโค้งเยอะนะครับ กรุณาขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะ
จุดพักรถโคตรสูง ซึ่งเป็นระหว่างทางนะคะ จากบ่อเกลือผ่านไปทางอำเภอสันติสุข แล้วก็มีที่จอดรถ มีห้องน้ำ มีเครื่องดื่มบริการด้วยค่ะ ยังไงใครอยากพักรถแวะมานะคะ
โค้งนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่คนจะหยุดมาแวะถ่ายรูปกันนะครับ นี่คือทางไปโค้งหมายเลขสามนะครับ ซึ่งไม่ควรจอดรถลักษณะนี้นะครับ อันตรายมากนะครับ
นี่นะคะคือโค้งหมายเลขสามนะคะ ที่เขาจะมีจุดจอดรถเป็นจุดชมวิวให้นะคะ แล้วก็เดินไปถ่ายรูป ซึ่งบริเวณนี้เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ใช้ความระมัดระวังและถ้ามองไกลๆนะคะ จะเห็นรถที่มักง่ายนะคะ จอดอยู่ตรงโน้นนะคะ แนะนำว่าอย่าทำแบบนี้นะคะ อย่าหาทำค่ะ
เขามีกฎอยู่นะครับว่าให้จอดรถให้เป็นที่นะครับ อย่ากีดขวางการจราจรนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ช่วยกันรักษากฎด้วยเนาะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองและผู้อื่น หลังจากนั้นเราก็มาแวะจุดชมวิวต่อไปนะครับ ขับเลยจาก โค้งหมายเลขสามมา บรรยากาศตรงนี้ดีมากนะครับ ลมโกกสบาย ขับต่อมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวต่อไปนะครับ
นี่ค่ะ เรามาอยู่ตรงบ้านกิ่วม่วงนะคะ แล้วร้านนี้คือชื่อร้าน เดอะวิว กิ่วม่วง พอดีเจอเพื่อนแล้วเพื่อนแนะนำมาก็เลยอยากจะมาแวะดู บรรยากาศดีมาก
ที่นี่มีสองชั้นด้วยนะครับ สามารถเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ เห็นวิวรอบๆแบบ เต็มๆนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีแบบที่ยื่นออกไป เราสามารถแบบไปนั่งแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ หลังจากจุดพักรถสุดท้ายนะครับ เราก็ขับตรงเข้ามาที่ตัวเมืองน่านครับ
ถึงแล้วที่พักในเมืองน่านของเราในคืนสุดท้ายของทริปนี้นะคะ เรามาพักที่ศศิดารารีสอร์ทค่ะ ซึ่งภายในรีสอร์ทนะคะมีทุ่งนาข้าวให้เราเดินชมด้วย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะคะว่าห้องพักที่นี่เป็นยังไงนะคะ
ห้องพักที่นี่นะครับ ใหญ่โตแล้วก็นอนสบายมากนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านด้วย
งานประจำปีนะคะ การแข่งเรือซึ่งมีการจัดตลาดนัดของกินละลานตามาก เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะคะ
ไป
นี่นะคะบรรยากาศตอนเย็นของสนามเหย้าเมืองน่านนครนะคะ ที่เขาจะเตรียมแข่งเรือกันวันที่ ห้า วันที่ หก กันยายน ซึ่งช่วงนี้เขากำลังซ้อมอยู่ เราก็คงจะไม่ได้ดูนะคะ แต่ว่ามาดูบรรยากาศ ข้างล่างตรงนี้มีอัฒจันทร์ให้ดูด้วยนะคะ
แล้วเราก็ขยับมาอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นตลาดคนเดินที่จังหวัดน่านนะครับ
นี่ค่ะ ถนนคนเดินเมืองน่านมีจุดคัดแยกขยะด้วย ซึ่งดีมากๆ มีทั้งหลอดไม้เสียบช้อน หลอดดูดไม้เสียบช้อนพลาสติก เลิศ
ในตลาดคนเดินนะครับ ก็จะมีของขายเยอะแยะนะครับ เสื้อผ้าของกินต่างๆนะครับ เราก็ไปเดินเลือกซื้อตามใจชอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาของที่เราจะกินอ่ะ เอามานั่งกินตรงจุดที่เขาจัดให้นะครับ
เราจะมาทานไอศครีมที่ Swensens Flagship Store ที่น่านนะคะ ซึ่งที่เนี่ยโดดเด่นเรื่องเอ่อสิ่งก่อสร้างที่เป็นทรงล้านนานะคะ เหมาะกับจังหวัดน่านมาก
ภายในร้าน Swensens สาขาเมืองน่านเนี่ยนะครับ ก็ตกแต่งได้น่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็มีจุดต่างๆให้เราเลือกถ่ายรูป แล้วก็มีชั้นสองให้ขึ้นไปนั่งด้วย และที่สำคัญนะครับ มันมีบัตรสมาชิก Swensens ที่มีเฉพาะสาขานี้เท่านั้นด้วยนะครับ
สวัสดียามเช้าจากตัวเมืองน่านค่ะ เราขึ้นมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นที่วัดพระธาตุเขาน้อย ตอนนี้สิ่งที่เราได้เห็นก็คือหมอกแล้วก็เสียงไก่ขันจ้า เอ่อ พระอาทิตย์บอกว่าจะขึ้นประมาณหกโมงหนึ่งนาที เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่า พระอาทิตย์จะทำให้หมอกหนาๆตรงนี้หายไปได้หรือเปล่า ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ มุมนั้นจะเป็นมุมที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ ซึ่งณเวลานี้ก็เลยเวลาพระอาทิตย์ขึ้นมาสิบกว่านาทีแล้ว เราก็ยังไม่เห็นอะไรนะคะ วันนี้หมอกจัดจริงๆ
หลังจากไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจกลับมาที่พักเพื่อมากินอาหารเช้านะครับ ที่พักเนี่ยก็มีอาหารเช้าให้เราเลือกหลาย ๆ แบบนะครับ สามารถเลือกได้ กินข้าวเสร็จเราก็เช็คเอาท์แล้วก็จะไปที่ต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงนะคะ ซึ่งพระธาตุแช่แห้งเนี่ยเป็นพระอารามหลวงที่เหมือนประจำตัวคนเกิดปีกระต่ายนะคะ เราจึงได้เห็นน้องกระต่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในแล้วก็ไปสักการะพระธาตุนะคะ
หลังจากไหว้พระเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมาแวะร้านกาแฟร้านสุดท้ายก่อนที่เราจะไปขึ้นเครื่องกัน
นี่นะคะ เป็นคาเฟ่ของที่น่านที่เปิดมานานแล้วอยู่ริมน้ำน่าน ซึ่งเปิด เก้าโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมกาแฟกัน
ร้านนี้บรรยากาศดีนะครับ มีสองชั้นด้วยนะครับ มีที่นั่งด้านบน มีที่นั่งด้านล่าง แล้วก็มีแบบโซนต่างๆนะครับ ให้ถ่ายรูปมองไปเห็นแม่น้ำน่านด้วยนะครับ ภายในร้านก็ประดับตกแต่งได้โอเคเลยนะครับ กาแฟก็มีให้เลือกหลายแบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะมาสั่งลาเต้ร้อนกินกันนะครับผม ได้แล้วครับลาเต้ร้อนของเรานะครับ เดี๋ยวลองมาชิมกันว่าเป็นยังไงนะ อืม ดีนะ เสร็จจากร้านกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินทางไปสนามบินนะครับ พบกันใหม่ทริปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ